เกสรเอามาเข้ารังนะครับ เข้าทางรังเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับนะแล้วก็จะวางไว้ในองค์ประกอบ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูด้วยนะจากผึ้งที่เรารู้จัก พวกเรารู้จักผึ้งหลวงผึ้งโพรงผึ้งป่าสามผึ้งใช่ไหมครับนะ สามอย่างคือหนึ่ง ชันโรงไม่มีเหล็กใน เดี๋ยวถ้าเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบินเต็มไปหมดเลยนะครับนะ ก็จะมาตอมเราชันโรงมีข้อที่จุดอยู่จุดหนึ่งเนี่ยเวลาเขาเกาะเราเนี่ยเรายิ่งปัดเขายิ่งเกาะ แปลง่ายๆก็คือพลีชีพเราปัดเขาจะเกาะเขาจะเกาะจนตัวตายเลยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเขาเกาะเราอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยเขาเกาะเขาจะอาจจะแปลง่ายๆมาเล่นกับเราอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นและเราวางรังไว้ตรงกลางทุ่งนาเนี่ยแล้วห่างไปประมาณ 400-500 เมตรเนี่ยมีต้นรักแรกพบต้น พวงชมพูอยู่เขาไปเก็บเกสรแสดงว่าเขาบินได้ไกลนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่บริเวณนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเนื่องจากว่า ประมาณไม่เกิน 500 เมตร เพราะฉะนั้นมันมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าดอกไม้แถวๆนี้มันไม่มีเนี่ยนะครับเนี่ยเขาก็จะบินไปเก็บเอาของแถว บ้าน ชันโรงนี่เลย เมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์ บ้านเล่าให้ฟังว่ารูปแบบรังของเราเนี่ยมีหลายรูปแบบนะเราพัฒนามา6 ปีก็ประมาณ6 รังนะที่เราเห็นที่มันตัวอย่างเงี้ยครับนะผมขอรวบรัดผมกลัวฝนตกมากๆเลยนะครับและพี่น้องทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับนะจะได้ชิมน้ำผึ้งที่เราเรียกว่าน้ำผึ้งสดนะครับนะ ซีซีละ2 บาทด้วยครับ พี่วัดพี่
จ่ายตังค์ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวเก็บปลายทางคนละ2 บาทนะครับนะพี่อ๋องเฮียอ๋องเกียมไว้นะเห็นว่าจะ
<laughs>
กินหลายช้อนนะครับเนี่ยครับที่เราเห็นยางยืดๆเนี่ยคือเป็นที่มาที่ไปของคำว่าชันนโรงนะชันโรงเนี่ย นะครับนะเวลาเรา รวบรวมแล้วเนี่ยเอาไปขายได้นะกิโลละประมาณ1,000 บาท ให้พี่น้องได้เห็นพี่ ยกนิดนึงอ๋อนี่สวยมาก
ครับ ไข่นางพญา
ทุกท่านทราบไหมครับถ้าสมบูรณ์แบบเนี้ยนะตอนที่เราไม่แยกนะขายได้ลังละ
เห็นว่า
1,800 ถึง 2,200 บาทนะเขาไปเลี้ยงต่อนะครับ ไข่เมื่อกี้ที่ผมบอกไข่แก่คือสีอ่อน นะครับไข่อ่อนคือสีเข้มนะและนี่คือเกสรที่บอกเนี่ยก็อาจจะเป็นเกสรที่กินจาก พืชต่างๆและนี่คือสิ่งที่เกษตรกรรอคอยก็คือน้ำผึ้งชันโรงนะครับนะอันนี้ประเมินได้ว่าอย่างน้อยก็ประมาณ 500-600 ซีซีเหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์นุกูลเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราเจอไข่ฟองนางพญาแล้วคือใบที่ใหญ่ที่สุดนะครับนะ
นี่ไข่นางพญาครับ
ใช้นั่นเขียน นะครับนะ นะครับ คือตัวนี้ตัวของนางพญาเนี่ยเราอาจจะไม่เจอเพราะว่าตัวนางพญาเนี่ยนี่
เต็มหัวอ่ะ
นี่คือไข่นางพญาไข่นางพญาคือจะฟองใหญ่ที่สุดนะครับนะคือแปลง่ายๆเนี่ย ควีนเนี่ยหรือราชินีเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรครับมีหน้าที่ผสมพันธุ์อย่างเดียวผสมพันธุ์เพื่ออะไรฮะเพื่อให้เกิดทหารทหารมีหน้าที่อะไรครับก็ไปเก็บเกสรเข้ามานะครับไปเก็บเกสรเข้ามา
ด้วยนะครับ ไข่นางพญาครับใหญ่ใบใหญ่ที่สุด
นะครับนะ นะครับอันนี้สวยมากนะครับนะพี่น้องสื่อมวลชนเห็นไหมครับอันนี้ถือว่าเป็นรังที่สมบูรณ์นะครับเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าพี่กุ้งจับตรงนี้ไว้หน่อยพี่กุ้งจับหน่อยนะ ผมให้พี่น้องดูอีกทีนะถ้าเราสังเกตดูดีตาเขาจะมองเราอยู่เห็นสีดำไหมครับ เนี่ยครับ
ไข่นางพญาครับ
ตาเขาจะมองเราอยู่คือ ไข่อันนี้คือไข่แก่ไข่แก่คือสีจะอ่อนเนี่ยพร้อมที่จะฟักออกมาเป็นตัว
พวกเล็กๆนี่ไข่ธรรมดา
นะครับนะ แล้วก็คือไข่อ่อนเนี่ยนะอีกสัก 3-4 อาทิตย์เขาก็จะฟักตัวมาเป็นตัวเนี่ยเพื่อออกไปหาเกสรนะครับนะเก็บเกสรเอาไว้นะแล้วก็เก็บน้ำผึ้งเอาไว้ วิธีการแยกขยายรังเดี๋ยวเราแยกสองรังเอารังนู้นมาด้วย เอารังนู้นมาอีกรังก็ได้ นะครับนะ ทุกท่านครับ พี่กุ้งถือตรงนี้นิดนึง
มันต้องดูไข่ก่อนว่ามีหรือไม่ไข่
พวกเราสังเกตไหมครับพี่น้องสังเกตไหมครับว่า รังของชันโรงเนี่ยนะครับนะจะเป็นรูเล็กนิดเดียวนะครับนะครับอีก10 นาทีนะครับนะ ของชันโรงเนี่ยจะมีทางเข้ารังเล็กนิดเดียวเท่านั้นนะครับนะเราจะไม่ทำใหญ่นะครับนะรังเล็กนิดเดียวนะครับ เราแยกเลยครับเอาตัดไข่แก่ใส่รังแล้วตัดไข่อ่อนตามไปแล้วก็ตามด้วยเกสรแล้วก็เก็บแยกน้ำผึ้งเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ชิมด้วยครับ เราเอาอย่างนี้เพื่อให้เร็วนะตัดน้ำผึ้งเกสรออกมาก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ชิมนะตัดน้ำผึ้งเกสรก่อน นะตัดตรงนี้ออกมาก่อน
พวกเราด้วย
แล้วให้พี่น้องได้ชิมก่อนเลยนะครับเดี๋ยวฝนตก
อืม
วิธีการตัดนะครับนะเราใช้ นะ เราก็ใช้เกลียงช้าๆนิดนึงช้าๆนะครับนะ ตัดออกไปนะครับนะ ทุกครั้งที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการอาหารนะครับนะเราจะต้องใส่ถุงมือทั้งสิ้นเลยนะครับเดี๋ยวจะตัดน้ำผึ้ง ชันโรงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ชิมก่อนนะครับนะสดๆเลยนะครับนะที่อาจารย์ก้านท่านอาจารย์ก้านบอกว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆเนี่ยนะครับเนี่ยฉ่ำเลยไหมครับนะฉ่ำเลยเอาช้อนกรีดลงไป
จากไข่อ่อนจนถึงน้ำผึ้งนี่ระยะเวลา
ประมาณ4 เดือน ครับผมพืชเหมือนเมื่อกี้ที่บอกพืชเกสรสมบูรณ์เนี่ยประมาณ4 เดือนเราก็สามารถที่จะเก็บน้ำผึ้ง ทุกครั้งเราจะพูดคำว่าน้ำผึ้งแล้วตามด้วยชันโรงเสมอนะครับเพราะว่าจะไม่ซ้ำกับผึ้งหลวงผึ้งโพรงผึ้งป่าที่บอกนะครับนะ
4 เดือนต่อรัง
เห็นไหมครับอันนี้อิตาม่าเนี่ยจะเหลวมากรสมันจะออกอมเปรี้ยวมากแต่เดี๋ยวที่เราจะเจอเนี่ยจะหนืดนะครับนะเป็นสายพันธุ์ตัวเล็กสายพันธุ์ตัวเล็กก็จะประกอบด้วยขนเงินหลังลายลุ่งอรุณต่างๆพวกนี้ 4-5 สายพันธุ์เหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ทั่วโลก เชิญเลยเชิญ ทุกท่านครับถ่ายรูปหมู่ตรงนี้นิดนึงครับมาพี่อ๋องเชิญเลย เชิญเลยครับ เดิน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 